วัตถุดิบ เป็นอุปกรณ์นี่นะ
จะทำอะไรนะ
นมงัว
นุ่มวัวเหรอ นุ่มวัว อ๋อ น้องมาดาจะทำนุ่มวัว
ปิดบ่ล่ะฝาขวดน้ำ
ทุกคน
กิด
นึกว่าสิเฮ็ดนุ่มนุ่มวัวไหม
อย่าไปบีบมันสิแตก
นุ่มโรงเรียนตัวน่ะคุณครูสิด่าแล้ว สิกินไอติมหรือสิกินอิหยัง สิไปซื้อไอติมโรงพยาบาลหรือสิซื้อน้ำโคกอยู่นี่ สิซื้ออยู่นี่แต่ สิ <laughs> สิเอาอิหยังก็
อันนี้
น้ำอะไรเนี่ย
น้ำอันนี้
น้ำโค้กเหรอ
แล้วแม่น้ำอันนี้
กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ อิหยังน่ะ
น้ำปี เป็ดบ่
เผ็ด
กินน้ำกินน้ำกินน้ำบ่
กินโลด บ่กิน
อาจจะบ่กิน
ขี้เดียด
กินกิน กินให้เยอะๆ
บ่กินบ่กิน เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
น้ำเย็นนะเด็ดเดไว้น้ำเย็นแต่ได้
จะเอาน้ำเย็น เอาน้ำเย็นให้มาดากิน ให้พ่อกินน้ำแหน่ มาดา พ่อกินนมด้วยเนี่ยเอาชนหน่อยเร็วๆ ชนหน่อย ชน ชน ชนอีกหน่อย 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 เอาเอาเอา
มิดแล้ว
เอาเมื่อแล้วแต่ เอาบ่ได้ชนซ้ำ เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน เอามันคือมีฟองน้ำเย็นไหม
อืม
ให้พ่อกินก้อน ให้พ่อกินก้อน
พี่กินกัน
เอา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 ให้พ่อกินก้อน เอา กินก้อนพ่อแล้ว เทใส่อีกนะหน่อยนึง เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน พอแล้วพอแล้ว พอพอเออซื้อขนมได้บ่ปะเนี่ย ขาดซ้ำ เงินขาดซ้ำ เออซื้อได้อยู่ซื้อได้อยู่ ซื้อได้อยู่ เอาเอาซื้อได้อยู่ กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่มาดา ให้พ่อกินน้ำแหน่แซ่บบ่
จับ
แซ่บอยู่แต่ ไปซื้อร้านใด
ตัวป๊า
จักบาท
ลำบาก
สองบาทนึงแต่ ทำพิซซ่าให้พ่อกิน น้องมาดา เปิดออกสิ
เอา
เอามันคือเหลือตอนเดียว <laughs> มันคือเหลือตอนเดียวอะผู้ใดกินวะ พ่อกินนะเนี่ยต้อง
หมูบะหมู
น้องมาดาจะเอาน้ำโค้กให้พ่อกิน เอาเยอะๆเด้อ เอาเยอะๆเด้อ พอพอพอมันเหียมันเหีย
มาดามัน
มันเหียแล้วฮือ
มาดา
มันเหียพอแล้วพอแล้ว
กันไก่อยู่ไหนวะกันไก่
อย่า มันเหียแล้วนะ มันจะเหียทิมเมด เอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
มาดา
อย่าเฮ็ดห้อยห้อย ก็เหียทิมเมดต้นแล้ว กินแน่กินแน่ กินแน่กินแน่ กินน้ำแน่ ให้พ่อกินน้ำแน่กินน้ำแน่อืมกินเอาเหมือนแล้วกระป๋องเปล่าตัวเนี่ยเออเอาทีม บ่จงไว้พ่อเลย
มันไม่ได้
อาทีมแล้วด่ามันเนี่ย ด่ามันแม่ปูมันเล่นไม้อีกแล้ว ปูปูอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด อย่าเล่นไม้ ปูปูด่ามันเนี่ยปู มันเล่นไม้อีกแล้ว ปูปู ด่ามันแม่ปูมันเล่นไม้อีกแล้ว กดไลค์ให้น้องมาด่าในเร็ว
ปากตัวให้น้องมาได้ได้
<laughs> เย็น
เยี่ยม
เย็นสบายไหม
เบา